น้องคะเช็คบิลเลยค่ะ
ยอดทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบหก บาทครับ
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมกระเป๋าเสื้อขาด แล้วกระเป๋าตังค์ฉันก็หายด้วยอะ
แล้วแบบนี้จะทำไงครับ
ถามโง่ๆกระเป๋าตังค์ฉันหายเนี่ย แล้วจะเอาอะไรจ่ายล่ะ
ลุงครับ ผมเอากระเป๋าตังค์เนี่ยมาคืนให้ลุงแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหลือแค่จับโจรอย่างเดียว เก็บเก็บเก็บ โอ๊ย โหยฟุกทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้วะ
โทษพี่
เออเร็วช่วยเก็บเร็ว
พนักงาน ไปไหนกันหมดอ่ะ
ผู้หญิงคนนั้นกำลังขโมยตังค์ลุง เอาไงดีวะพี่
เอางี้ สวัสดีครับคุณลูกค้า ไอ้ฟุกรับออเดอร์
เอ่อไม่ทราบว่าลูกค้ารับอะไรดีครับ
คุณลุงครับ คุณลุงอย่าเพิ่งโวยวายนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาขโมยกระเป๋าตังค์ลุงไปครับ พวกผมเนี่ยกำลังซ้อนแผนเอากระเป๋ามาคืนลุงอยู่ครับ
เอาสเต็กเนื้อค่ะ แล้วก็ สลัดกุ้ง สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ นักเก็ต แล้วก็น้ำส้มแก้วหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับ
สั่งเยอะซะด้วย คอยดูนะ จะเล่นงานให้เข็ดเลย โทษนะครับ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นครับคุณลูกค้า
กระเป๋าตังค์ฉันหายอ่ะ
อ๋อ งั้นเหรอครับ งั้นเอาเป็นว่า โอนจ่ายก่อนไหมครับ
นี่ เงินฉันหาย ยังจะให้ฉันจ่ายค่าอาหารอีกเหรอ บ้าหรือเปล่าเนี่ย คิดว่าฉันจะมีกระจิตกระใจโอนค่าอาหารหรือไง
ยังไงก็ต้องจ่ายนะครับคุณลูกค้า กระเป๋าตังค์หายก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนอาหารที่คุณลูกค้าสั่งมาทานเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับ
พวกแกบ้าหรือเปล่า ฮะ ฉันบอกว่ากระเป๋าตังค์ฉันหายไง
ถ้าคุณลูกค้าไม่จ่ายเนี่ย ทางร้านเราจำเป็นต้องเรียกตำรวจนะครับ
โหย ก็ได้วะ เอา คิว อาร์ code มา เฮ้ย บ้าจริง เลยต้องจ่ายค่าอาหารตั้งแพง รู้เงี้ย ไม่น่าสั่งเยอะเลยเรา
<coughs> ว่าไงนะครับ
ไม่มีอะไร เรียบร้อยละ อาหารที่เหลือห่อให้ฉันด้วย
ฟุกเดี๋ยวห่ออาหารให้ลูกค้าด้วย
ครับพี่
คิดตังค์ลุงด้วย
ครับลุง
ไหนๆกระเป๋าตังค์ก็หายแล้ว ฉันคงไม่โดนจับได้หรอกมั้ง
เอ่อ ของคุณลุงทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ
จ่ายสดนะ
ครับผม
เฮ้ย นั่นมันกระเป๋าตังค์นี่หว่า ไปอยู่นั่นได้ไงวะ ในเมื่อเราเอามาแล้วนี่หว่า แล้วทำไมมันถึงกลับมาอยู่ที่เดิมได้อะ
อาหารที่คุณลูกค้าให้ไปห่อเนี่ยได้แล้วครับ
ขอบใจนะ
เรียบร้อยดีไหมฟุก
เรียบร้อยดีครับพี่
อ่ะ เดี๋ยวก่อนครับ จะรีบไปไหนล่ะครับ กระเป๋าตังค์คุณหายไม่ใช่เหรอครับ
เออคือว่าไม่ต้องละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันหาเอง
อ่ะไม่เป็นไรไม่ได้นะครับคุณลูกค้า กระเป๋าตังค์คุณหายทั้งทีอ่ะ เอางี้ เดี๋ยวผมเปิดกล้องวงจรปิดเช็คให้นะครับ
อย่านะ
เอาหรือว่าคุณลูกค้าเนี่ยมีอะไรปิดบังที่ไม่อยากให้พวกเราเห็นอยู่ครับ
พวกแกพูดอะไร อย่ามาพูดจามั่วซั่วแถวนี้นะ กระเป๋าตังค์ฉันจะหายที่ไหนมันก็เรื่องของฉัน พวกแกไม่ต้องมายุ่ง เฮ้ย ตำรวจ
อ้าวคุณตำรวจ มาพอดีเลยนะครับ พอดีว่าลูกค้าคนนี้ทำกระเป๋าตังค์หายที่ร้านนะครับ
ผมได้รับแจ้งเรื่องโจรขโมยกระเป๋าพอดีเลยครับ
โจรขโมยกระเป๋า
ผมนี่แหละครับ เป็นคนแจ้งตำรวจเอง
อะไรนะ
คุณตำรวจครับ ในร้านนี้เนี่ยมีโจรขโมยกระเป๋าตังค์อยู่คนหนึ่งครับ ซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็คือผู้หญิงคนนี้ครับ
อะไร พูดเรื่องอะไรของแก ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ถ้ายังไม่รู้เรื่องเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ยให้คุณตำรวจดูนะครับ จะได้รู้เรื่องนะ นี่ครับ
ผมขอจับคุณในข้อหารักทรัพย์ผู้อื่นครับ
เออคุณตำรวจคะ ฉันว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยอะค่ะ คุณตำรวจฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ นะคะ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดได้อธิบายหมดแล้ว คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด ถ้าคุณให้การเท็จโทษจะหนักกว่าเดิมนะครับ
โหเว้ย พวกแกรู้เรื่องแต่แรก ทำไมไม่บอกฉันวะ
เอาถ้าบอกคุณก็หนีสิครับ
โหเว้ย
เชิญครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ด้วย
เฮ้ยปล่อยสิคุณตำรวจเฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
ลุงครับ ผมจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
เพื่อเป็นการตอบแทนที่พวกนายทั้งสองคนเนี่ยทำความดีความชอบให้กับร้านของฉัน เบ ฉันขอแต่งตั้งให้นายเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านของฉัน ส่วนฟุก ฉันก็ขอแต่งตั้งให้นายเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้จัดการร้านของฉันเหมือนกัน รวมทั้งฉันเนี่ยก็จะขึ้นเงินเดือนให้พวกนายตามตำแหน่งอีกด้วย
ขอบคุณครับบอส
ขอบคุณมากครับบอส ผมสัญญานะครับว่าผมจะตั้งใจทำงานในตำแหน่งผู้จัดการร้านของเราเนี่ย ให้สมกับที่บอสเนี่ยแต่งตั้งพวกเรามาเลยครับ
แค่ที่นายทำอยู่ทุกวันเนี่ยก็ดีมากแล้วล่ะ เบ ขอบใจมากจริงๆนะ ที่ทำให้ลูกค้าไว้วางใจร้านของเรามากกว่าเดิม
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะยังไงเนี่ยผมก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วอะ
ดีแล้วล่ะ ทำต่อไปนะ
คุณครับคุณ
เฮ้ย นั่นมันกระเป๋าตังค์ของฉันนี่ คุณตำรวจคะจับมาเลยค่ะไอ้หมอนี่แหละขโมยกระเป๋าตังค์ของฉันไป
นี่ไม่เรื่องอะไรกันครับคุณตำรวจ
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย ตายแล้วเงินฉันหายไปไหนหมดอะแกเอาเงินของฉันคืนมาเลยนะเอามา
เฮ้ยอะไรอะไรของคุณเนี่ยผมเปล่านะครับผมไม่ได้เอาเงินคุณไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงเงินของฉันอะ
เดี๋ยวคุณ นี่ไม่ใช่เงินของคุณแล้ว นี่มันคือเงินที่ผมเล่นกีตาร์เปิดหมวกได้มาเองต่างหากล่ะ
นี่ ยังจะมาโกหกอีกเหรอหลักฐานก็เห็นเห็นกันอยู่
ไม่ต้องเถียงกันครับ ผมขอเชิญคุณทั้งสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักดีกว่าครับ
โอ้ย คุณตำรวจครับพอดีว่าฉันกำลังรีบไปสนามบินอยู่ค่ะ คงไปกับคุณตำรวจไม่ได้หรอกค่ะ เอ่อเอางี้นะคะคือไหนๆฉันก็ได้เงินคืนแล้วค่ะเอาเป็นว่า ฉันไม่เอาเรื่องแล้วกันนะคะถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะคะคุณตำรวจ
เฮ้ยเอาเฮ้ยคุณ
เจ้าทุกข์เขาไม่เอาเรื่องแล้ว ต่อไปคุณทำแบบนี้อีก เข้าใจไหมครับ
ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณร้องเพลงแค่ไม่กี่วันเนี่ย ก็ได้เงินค่าเช่าห้องคืนแล้ว
นั่นมันผู้หญิงคนนั้นนี่ เดี๋ยวคิมคุณไปนี่ก่อน นี่คุณ ไหนคุณบอกว่าคุณจะไปสนามบินไงฮะ ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ได้ต้องการอะไรกันแน่ฮะคุณ
<laughs> นั่นไงผมบอกพี่แล้วว่าต้องเจอไอ้ผู้ชายคนนี้อีก
นี่คุณพูดเรื่องอะไรของคุณเนี่ย
ฉันกับน้องชายของฉันเนี่ย กำลังตามหานายอยู่พอดีเลย อืม เงินของนาย เอาเงินของนายคืนไปสิ ฉันขอแนะนำตัวเลยแล้วกันนะ ฉันกับน้องชายของฉันเนี่ยเราสองคนเป็นแมวมองกำลังเฟ้นหานักร้องเพื่อมาเซ็นสัญญากับบริษัทยักษ์ใหญ่ของเราอะ
อ๋ออ๋อ อะ อะไรนะครับ
คือฉันน่ะแอบฟังนายร้องเพลงมานานแล้วเมื่อเช้าก็เลยทดสอบนิสัยของนายไปอ่ะ
ทดสอบทำไมอะครับ
นี่นายการที่เราจะมาเป็นดารานักร้องอ่ะมันก็ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมด้วยและเนี่ยก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์อย่างดีเลย แล้วนายอ่ะ สนใจจะมาเป็นศิลปินไหม
สนใจครับสนใจ
โมเดล พวกมันอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้นะ เราได้เงินเราคืนแล้วอะงั้นเราก็ไปกันเถอะ
มิจฉาชีพอะไรกันคะ เอาอย่างนี้ไหมคะ ถ้าอยากรู้จักกันเนี่ย ก็อยู่กินอาหารด้วยกันสักมื้อ เดี๋ยวฉันจะเลี้ยงนายกับแฟนของนายเอง เราจะได้คุยเรื่องงานกันด้วยไง นั่งสิคะ นั่งก่อนค่ะ
นั่งก่อนคุณนะฮะ นะ
น้องคะ เดี๋ยวสั่งอาหารหน่อยนะคะ นั่งค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วหน้าที่ของฉันเนี่ยคือการปั้นศิลปินให้เป็นที่รู้จักแล้วก็เป็นที่ยอมรับอะค่ะ พอฉันได้มาเจอคุณ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันอยากชวนคุณมาเป็นศิลปินให้กับบริษัทของเรา ฉันก็เลย
งั้นฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนก็แล้วกัน
งั้นผมก็ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ปล่อย
หน้าตาก็น่ารักสนใจเป็นดาราไหมเดี๋ยวฉันช่วยปั้น
ฉันไม่หลงเชื่อพวกแกหรอกไอ้พวกมิจฉาชีพ โมเดล เรากลับกันเถอะ
คิม คุณกลับไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
ถ้าแฟนของคุณเขาอยากกลับเนี่ย ก็ปล่อยเขากลับไปเถอะค่ะ เรามาคุยเรื่องของเราต่อดีกว่า นี่ค่ะ
มามาชนแก้วกันหน่อยครับ
ได้ครับ ได้ครับ
เป็นไรคะ
อ๋อเปล่าครับ มึนๆหัวนิดนึงครับ
ค่ะ หลับง่ายจริงๆเลยว่ะ ต่อไป เนี่ยอุ้ย นี่ โอ้ ถือก่อน เฮ้ยนี่ ได้เงินแล้วอ่ะเราก็รีบไป แล้วก็ปล่อยให้ไอ้ไก่อ่อนเนี่ยมันจ่ายค่าอาหารเองไปเร็ว
โมเดล โมเดลคะ โมเดล โมเดลคุณเป็นอะไรอะ ตื่นสิ ตื่น โมเดล
คุณคะ ขอเก็บเงินค่าอาหารและเครื่องดื่ม ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ
อะไรนะ แล้วสองคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ล่ะ เงินหายไปหมดเลยอ่ะ ต้องเป็นฝีมือของไอ้สองคนนั้นแน่ๆเลย
ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานก่อนก็มีคนโดนแบบนี้เหมือนกัน
ไอ้พวกมิจฉาชีพคอยดูนะฉันจะต้องเอาพวกแกเข้าคุกให้ได้
อืม โอ้ย ปวดหัวชะมัดเลย คิมมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โมเดลคะ ไอ้สองคนนั้นมันเป็นมิจฉาชีพค่ะ มันมอมยาคุณอะแล้วมันก็เอาเงินเราไปหมดเลยอะ แถมยังทิ้งค่าอาหารให้เราจ่ายตั้งหมื่นสองแบบนี้แล้วเราเอาที่ไหนมาจ่ายอะ
เออ พี่ครับคือ ผมไม่มีตังค์จ่ายนะครับ แต่ผมไม่ได้คิดหนีนะครับ เอาอย่างนี้ได้ไหมครับ ผมขอทำงานร้องเพลงในร้านเพื่อเป็นการใช้หนี้แทนได้ไหมครับ
เดี๋ยวฉันก็จะขอล้างจานแล้วก็ทำความสะอาดร้านใช้หนี้ด้วยอีกคนนะคะ
งั้นฉันขอไปแจ้งผู้จัดการร้านก่อนนะคะ
ได้ครับ คิม ผมขอโทษนะ ผมมันโง่เองอะ โง่จนทำให้คุณเดือดร้อนเลย
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เราทำงานใช้หนี้ไปก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยหาทางแก้แค้นคืน จับมาเลยค่ะคุณตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ยมาจับฉันทำไมเนี่ยคุณตำรวจปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะโอ๊ยอุ๊ย โอ๊ยเจ็บ
เอ้าคุณนี่เอง ไหนเมื่อวานคุณบอกว่าคุณจะรีบไปสนามบินไง
เพราะอะไรรู้ไหมครับคุณตำรวจ เพราะพวกมันสองคนโกหกไงครับ พวกมันสองคนคือมิจฉาชีพครับ เมื่อวานมันขโมยกระเป๋าตังค์ผมยังไม่พอนะครับ พวกมันยังวางยานอนหลับผมในร้านอาหารนะครับคุณตำรวจ แล้วถ้าคุณตำรวจไม่เชื่อผมนะครับผมให้เด็กเสิร์ฟในร้านมาเป็นพยานให้ผมก็ได้ครับ
จริงค่ะเด็กเสิร์ฟในร้านบอกว่าสองคนนี้มันทำมาหลายรายแล้วค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจรีบจับตัวพวกมันไปเลยค่ะ
ไป
โอ๊ยคุณตำรวจปล่อยฉันนะ ปล่อยโอ๊ยเจ็บ
ผม ขอบคุณคุณมากนะคิม ถ้าผมไม่ได้คุณอ่ะผมคงโง่ไปอีกนานเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าฉันไม่ช่วยคุณแล้วฉันจะไปช่วยใครก็คุณเป็นแฟนฉันนี่ ได้เวลาทำงานแล้วเรารีบไปทำงานใช้หนี้ให้ร้านอาหารเถอะค่ะ
ได้ครับ
พี่พี่เจ้าของร้านอยากพบน่ะ เขาอยากจ้างพี่ทำงานที่นี่เดี๋ยวพี่เข้าไปคุยกับเขาหน่อยนะ
ฟ้าหลังฝนมันย่อมสวยงามเสมอนะ
เจ็บแล้วต้องจำนะคะเพราะว่าเราคงไม่โชคดีแบบนี้ทุกครั้ง
จำสิจำไปจนตายด้วย ครั้งหน้าจะไม่เชื่อคำพูดใครง่ายๆอีกแล้ว